การดู รีพอร์ตและการชำระเงินของลูกหนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่จัดการลูกหนี้เงินเชื่อครับ ครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดของลูกหนี้นะครับ เป็น list รายชื่อของลูกหนี้ของเรานะครับ หากลูกหนี้ต้องการมาเคลียร์หนี้สินนะครับชำระเงินนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีรายละเอียดสินค้ารายการต่างๆที่ค้างชำระอยู่นะครับ ถ้าต้องการพิมพ์ใบแจ้งหนี้อีกครั้งหนึ่งให้เลือกนะครับว่าเป็นแบบ เอ สี่ หรือแบบเป็นสลิปนะครับ ถ้าต้องการเป็น เอ สี่ ให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วกดพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ จะเป็นใบแจ้งหนี้แบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ต้องต่อเครื่องพิมพ์ เอ สี่ เพิ่มนะครับ ส่วนถ้าจะพิมพ์สลิปอีกครั้งหนึ่งก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วกดพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ จะมีให้เลือกสามแบบนะครับ เป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือว่าเงินโอนนะครับ ถ้าบัตรเครดิตก็ใส่เลขหมายเลขบัตรนะครับ ชื่อบัตร แล้วก็สลิปบัตรนะครับ ถ้าเป็นเงินโอนก็ใส่หมายเลขที่ชำระด้วยการโอนนะครับ อย่างเช่นผมใส่ตัวเลขสมมุติเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับจะเห็นว่า list รายชื่อของลูกหนี้ที่ชำระแล้วจะหายไปนะครับ เราสามารถพิมพ์ list รายชื่อของลูกหนี้ได้โดยการพิมพ์จากตารางนี้นะครับ จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการชำระเงินของลูกหนี้นะครับ